สร้างกำไรระยะยาวใน rate มั่นคงสูง Light Asset อีกหนึ่งในโปรเจกต์ Sleeper rate การจ่ายใกล้เคียง Non HYIP ผลตอบแทนจากการลงทุนมีอยู่ 4 ระดับ จะเลือกเล่นแผนไหนดี ติดตามฟังรายละเอียดได้ในคลิปนี้เลยครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งครับ ที่ Channel PIGGYTHINGS ของหมูหมู วันนี้คือวันที่ 24 มิถุนายน ปี 2022 ครับ เรามาเจอเว็บไซต์ HYIP เนี่ยที่มีความเสี่ยงสูงกันมาเยอะแล้วนะครับ ในวันนี้เราจะมาพูดคุยอะไรที่มันความเสี่ยงต่ำกันบ้างดีกว่า อย่างตัวเนี้ยนะครับ Light Asset Limited ครับ มันก็น่าจะตอบโจทย์ให้เพื่อนหลายคนนะครับ ที่ชอบโปรเจกต์ที่มีความมั่นคงสูง จ่ายผลตอบแทนใน rate ที่หวานเย็นนะครับ คือจ่ายไม่เยอะ แต่เขาจ่ายจริงแล้วก็สามารถจ่ายได้เรื่อยๆ สร้างกำไรได้อย่างยาวนานครับ ตัวเนี้ยเพื่อนๆน่าจะชื่นชอบกันครับ โดยผมเองเนี่ยก็ได้ส่งเงินเข้าไปลงทุนเนี่ยสักพักใหญ่ๆแล้วนะครับ แล้วก็สร้างกำไรได้ดีมากเลย ก็เดี๋ยววันนี้จะมาอัปเดตให้ฟัง ว่าเพราะอะไรผมถึงสนใจตัวนี้ แล้ว rate การจ่ายผลตอบแทนในแต่ละระดับเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ก็จะมาลงลึกในคลิปนี้กันเลยนะครับ เพื่อนๆที่ชื่นชอบความมั่นคงชอบอะไรหวานเย็นนะครับ ก็อยากจะให้มากระจายความเสี่ยงสักนิดนึงนะครับ เพราะเว็บไซต์ HYIP เนี่ยมันไม่ค่อยมีความแน่นอนเอาซะเลยนะครับ บางช่วงเนี่ยทำกำไรได้ดีมากเหลือเกินนะครับ ก็กำไรจนล้นเละเทะเลย แต่บางช่วงนี่มันก็ไม่ดีเลยนะครับ ยิ่งโดยเฉพาะช่วงกลางปีของทุกๆปีนะครับ อย่างเนี้ยปีนี้ก็เหมือนกันนะพอเริ่มเข้าเดือนพฤษภามิถุนาซึ่งมันเป็นช่วงกลางปีนะครับ มันจะเป็นช่วงหน้าร้อนเนี่ยของทางรัสเซียและยุโรปนะครับ ทางทีมแอดมินเขาก็มักจะ scam กันเร็วมากนะครับ เอาเงินไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ย มันเหมือนกับเป็นธรรมเนียมของทุกๆปีเลยที่มันมักจะเป็นอย่างนั้นนะครับ และประกอบกับปีนี้เนี่ยมันมีความพิเศษด้วยนะครับ จากปัจจัยภายนอกต่างๆเนี่ยที่มารุมเร้านะครับ อย่างเช่นในตลาด crypto currency เนี่ยก็ปรับตัวเป็นขาลงนะครับ มาตั้งแต่ช่วงปลายปีที่แล้วเนี่ยลงต่อเนื่องมาในปีนี้นะครับ ลงมายาวนานแล้วยิ่งช่วงกลางปีเนี่ยตลาดก็ตกลงอย่างรุนแรงต่อเนื่องมาเรื่อยๆเลยนะครับ รวมถึงตลาดหุ้นแล้วก็สถานการณ์การลงทุน มันก็เลยทำให้ สภาวะตลาดเนี่ยมันไม่ค่อยเอื้ออำนวยให้ลงทุนได้อย่างดีเท่าไหร่นักนะครับแอดมินที่มาเปิดโปรเจกต์เนี่ยก็ปิดโปรเจกต์กันค่อนข้างไวนะครับ คือเรียกว่าหนีเอาตัวรอดกันค่อนข้างเร็วเลยทีเดียว มันก็เลยส่งผลให้ผมเนี่ยก็โดนติดๆกันมานะครับ 3-4 ตัวแล้วนะครับ ก็โดนมาพอสมควรนะครับ แต่ว่าพอร์ตของผมโดยรวมเนี่ยมันก็ยังไม่ได้กระทบมากเท่าไหร่นะครับ เนื่องจากผมเองเนี่ยก็มีเงินส่วนหนึ่งซึ่งเป็นเงินส่วนใหญ่ของพอร์ตเลย มาเล่นลงทุนในเว็บไซต์ Non-HYIP นะครับ หรือเว็บไซต์ที่มีความเสี่ยงต่ำที่ได้ผลตอบแทนอย่างมั่นคงเนี่ยก็มาค้ำพอร์ตผมไว้อยู่นะครับ ก็เรียกว่าHYIP non-HYIP นะครับช่วยชีวิตพอร์ตผมไว้นะครับงั้นในวันนี้ผมก็จะมาพูดคุยกับอีกตัวหนึ่งที่คิดว่าน่าจะเป็นตัวที่จะมาสู้กับสภาวะตลาดที่ไม่ดีตรงนี้ได้นะครับ ให้เพื่อนๆมาทำกำไรกันแบบหวานเย็นกันไปก่อนนะครับ ในช่วงนี้ผมก็พยายามจะปรับกลยุทธ์นะ ตัวไหนถ้าเสี่ยงสูงผลตอบแทนสูงเวอร์มากๆเนี่ยผมพยายามจะไม่เอามาแนะนำนะครับ เพราะว่าเราก็ไม่อยากให้เพื่อนเสี่ยงมากจนเกินไปนะครับ เก็บเงินเอาไว้นะครับไปเล่นตัวที่เหมาะสมดีกว่านะครับ ก็พยายามที่จะ ระมัดระวังให้มากยิ่งขึ้นครับอ่ะคราวนี้เดี๋ยวเรามาดูตัวนี้กันนะครับ LIGHT ASSETS ตัวนี้เนี่ยเขาจ่ายผลตอบแทนมานานแล้วนะครับ ตั้งแต่ปี 2019 ครับ แล้วก็รันต่อเนื่องยาวนานมาถึงทุกวันนี้ครับ จ่ายมาแล้ว 1,000 กับอีก 67 วัน นี่ถือว่าเป็นความมั่นคงสูงมากนะครับ ก็น่าจะเข้าข่าย non HYIP แล้วด้วยนะครับแต่ว่าโดยส่วนตัวผมเองเนี่ยก็ยังคงเรียกเขาว่าเป็นเว็บ sleeper อยู่นะครับ ยังไม่ได้เรียกว่าเป็น non HYIP ซะทีเดียวด้วยเหตุผลบางประการ ซึ่งเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะครับ LIGHT ASSETS ตัวนี้เนี่ยเขาก็มีมอนิเตอร์มารายงานสถานะอยู่ทั้งหมด 41 ตัวด้วยกัน ว่าปัจจุบันจ่ายดีตามปกตินะครับ ก็มีมอนิเตอร์มาตามค่อนข้างเยอะ ส่วน traffic ในการเยี่ยมชมเว็บไซต์เนี่ยก็ไต่ระดับขึ้นดีมาเรื่อยๆนะครับ อยู่ที่ 250,000 นะครับ เป็นระดับคะแนน Alexa และเว็บไซต์บล็อกเกอร์ก็เขียนรีวิวประมาณ 10 แห่งด้วยกันนะครับ ถือว่ามีนักลงทุนมาจับตามองค่อนข้างเยอะ แต่ก็มีโอกาสที่จะ run จ่ายได้ดีด้วยนะครับ โดย LIGHT ASSETS ตัวนี้เขาจ่าย rate มั่นคงแบบนี้มานานแล้วนะครับ จ่ายมาตั้งแต่ดีไซน์เก่าเลย ดีไซน์เก่าหน้าตาอย่างนี้นะครับ เป็นเว็บสีชมพู จ่ายวันละ 0.6%เนี่ย จ่ายยาวนานมาแล้วเกือบ 3 ปีนะครับ มาถึงทุกวันนี้นะครับ แล้วเมื่อประมาณ 4 เดือนที่แล้วเท่านั้นเองนะครับ เขาก็ได้redesign มาเป็นเว็บไซต์หน้าตาสวยงามแบบนี้นะครับ แล้วก็ปรับเปลี่ยนแผนการลงทุนใหม่เนี่ยมาเป็นแผน 4 แผนด้วยกัน แต่เขายังคงแผน1อ่ะเป็นแผนเดิมเอาไว้นะครับ ที่เป็นแผนหวานเย็นเนี่ยที่คงจ่ายน้อยๆนะครับ อยู่ที่ระดับ 0.6%เนี่ยต่อเนื่องมาเรื่อยๆนะครับ ให้กับนักลงทุนที่ลงทุนมาตั้งแต่ช่วงแรก ก็เรียกว่าถ้าใครมาเล่นกับเขาเนี่ยกำไรมาแล้วหลายปีแบบสบายใจมากๆเลยนะครับโดยส่วนตัวเนี่ยเพื่อนๆจะเรียกเขาว่าเป็น non HYIP มันก็พอได้นะครับ เพียงแต่ว่าเหตุผลหนึ่งที่ผมยังไม่เรียกเขาว่าเป็น non HYIP เนี่ยเพราะว่าแผนการจ่ายผลตอบแทนแต่ละอันของเขาเนี่ยมันมีความแตกต่างมากเกินไปนะครับ คือมันมีทั้งจ่ายน้อยนะอย่าง 0.6%และมีที่จ่ายหนักเลยนะครับ 1.5% 3.2%แล้วก็หนักมากๆ 7%ด้วยนะครับ คือมันมี 4 แผนที่จ่ายค่อนข้างหนักครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะมาประเมินให้เพื่อนๆฟังในวันนี้นะครับ ว่าแต่ละแผนเนี่ยมันมีความเสี่ยงมากขนาดไหน แล้วแผนไหนเนี่ยที่เราควรจะเลือกเล่นแล้วมีโอกาสสร้างกำไรได้นะครับและโดยส่วนตัวผมเองเนี่ยก็ใส่เงินเข้าไปเล่นลงทุนเรียบร้อยแล้วด้วยนะครับ ผมก็บอกเลยนะครับ ผมใส่ไปในแผน 2 แผน 2 เขาเนี่ย rate เขามีการปรับจ่ายค่อนข้างสูงขึ้นนะครับ จ่ายอยู่ที่ 1.5%ต่อวันในเทอม 132 business day ซึ่งมันก็ไม่เยอะเลยนะครับ คือแม้ว่า rate เนี่ยมันจะสูงมากขึ้นขนาดนี้ แต่การจ่ายก็ยังคงหวานเย็นอยู่ดีนะครับอ่ะคราวนี้เดี๋ยวเรามาดูด้วยกันทีละแผนนะอ่ะเริ่มต้นจากแผน 1 ก่อน นะครับ แต่ละแผนของเขาเนี่ยเขาจะเขียนเปอร์เซ็นต์ per profit บอกเลยนะครับว่า ROI รวมคือเท่าไหร่ อย่างอันเนี้ยก็คือ 156.6%หมายความว่ามันเป็นเงินต้นบวกกำไรนะครับ ดังนั้นกำไรจริงๆ ก็คือส่วนของ 56.6 ตรงนี้นะครับ ต้องหัก 100 ออกไปด้วยนะครับ เขาจะเขียนบอกไว้เลยนะครับว่าแต่ละแผนกำไรเท่าไหร่บ้าง ซึ่งแผนที่สูงยิ่งขึ้นกำไรก็จะสูงยิ่งขึ้นนะครับ และความน่าสนใจก็คือเปอร์เซ็นต์ต่อวันมันสูงขึ้น ขณะที่ จำนวนวันหรือเทอมการลงทุนมันสั้นลงนะครับ ซึ่งหมายความว่าแต่ละแผนมีความแตกต่างกันมากเลยอ่ะมาดูกันนะครับ แผนแรกเนี่ยเขาจ่ายให้อยู่ที่ 0.6%ต่อวันนะครับ เป็น rate ที่มั่นคงโคตรๆนะครับ จ่ายในเทอมยาว 261 business day ซึ่ง business day ในที่นี้นี่คือวันทำการนะครับ หมายถึงวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ ไม่รวมเสาร์อาทิตย์นะครับ ดังนั้นที่นี่วันเสาร์อาทิตย์เขาไม่จ่ายเงินนะครับ ได้ 0.6%ต่อวันไปเรื่อยๆ ยาวนาน รวมแล้วจะได้รับนะครับ 156.6%ซึ่งเป็นการจ่ายรวมต้นแล้วครับ ดังนั้นเวลาคิดกำไรหัก 100 ออกนะ เหลือ 56.6%ใน 261 วัน ให้เพื่อนเห็นไหมครับว่ามันหวานเย็นมากนะครับ มันตกเป็นกำไรเฉลี่ยต่อวันเนี่ยเพียงแค่ 0.216%เท่านั้นเองนะครับ คือบอกเลยนะครับว่ามันน้อยกว่า Solid Trade Bank อีกนะครับ คือ Solid Trade Bank เนี่ยเขาจ่ายอยู่สัปดาห์ละ 2%ในเทอมยาว 1 ปีนะครับกำไรรวมออกมาประมาณ100กว่าเปอร์เซ็นต์เหมือนกันนะครับ ก็นี่คือมั่นคงสุดๆแล้วนะครับ อยู่มา 8 ปี แต่ LIGHT ASSETS ตัวนี้นะครับเขาจ่ายน้อยกว่า Solid Trade Bank อีก ก็หมายความว่ามันไม่แปลกเลยนะครับ ว่าผมจะมองตัวนี้เป็น non HYIP ได้เช่นกันนะครับ เพราะ rate การจ่ายที่มั่นคงของเขาอ่ะคราวนี้เดี๋ยวเรามาดูแผนในระดับอื่นของเขานะครับที่จ่ายสูงยิ่งขึ้นมาเทียบกันนะครับทางกับแผน2เนี่ยกำไรรวมมันจะสูงขึ้นเป็น 198%นะครับหัก 100 ออกนะครับกำไรสุทธิคือ 98%โดยที่เพื่อนจะได้รับเงินเนี่ยวันละ 1.5%นะครับเขาจะจ่ายจันทร์ถึงศุกร์เหมือนกันนะครับ จ่ายไป 132 business day ให้เพื่อนสังเกตเห็นไหมครับว่าเทอมการลงทุนในแผน 2 มันจะสั้นลงกว่าแผนแรก ซึ่งจ่ายทั้งหมด 261 วันนะครับ เทอมจ่ายสั้นลงนะครับ เหลือ 132 วัน แต่กำไรต่อวันมันสูงขึ้นนะครับ เป็น 1.5%ก็แปลว่าเพื่อนๆจะใช้ระยะเวลาในการลงทุนเนี่ยที่สั้นกว่าเดิมนะครับ แต่ได้กำไรที่สูงกว่าเดิมด้วยนะครับ คือพูดง่ายๆพอเอา 2 อย่างมาคิดรวมกันเนี่ย มันดี 2 ต่อเลยนะครับ ก็แปลว่าลงทุนก็สั้นกำไรก็เยอะทำให้กำไรเฉลี่ยต่อวันเนี่ยมันก็จะสูงขึ้นมาค่อนข้างมากนะครับผมคำนวณให้ดูนะครับ 1.5%ใน 132 วันทำการเนี่ย มันจะออกมาอยู่ที่ 198%นะครับ หักเงินต้นออกก็จะเป็นกำไรสุทธิ 98%ใน 132 วันนะครับ มันจะตกเฉลี่ยเป็นกำไรต่อวันเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 0.742%ก็จะมากกว่าแผนที่1อ่ะประมาณ 3 เท่าเลยนะครับหมายถึงว่ากำไรเฉลี่ยต่อวันนะครับ มากกว่าแผน 1 ประมาณ 3 เท่า แต่ว่า rate มันก็ยังคงหวานเย็นอยู่ดีเพราะว่าแผน 1 มันหวานเย็นมากๆนะครับ แผน 2 มันจะกำไรอยู่ที่ 0.742%ต่อวัน ก็ยังถือว่าเป็น rate หวานเย็น ซึ่งสามารถเล่นสร้างกำไรได้นะครับ ก็หวานเย็นในระดับ sleeper ที่เล่นได้อย่างชิลๆสบายใจนะครับ เพียงแต่แผน 2 ตรงนี้เพื่อนๆต้องสังเกตนิดนึงนะครับ คือเพื่อนๆจะต้องลงทุนเริ่มต้นเนี่ยอย่างน้อยตั้งแต่ 1,000 US ดอลลาร์ขึ้นไปนะครับ ผลตอบแทนมันก็จะดีขึ้นกว่าเดิมถึง 3 เท่าเลย เทอมการลงทุนสั้นลง rate กำไรสูงขึ้น ซึ่งเป็นอะไรที่น่าจูงใจมากนะครับ และผมเองเนี่ยก็คิดว่าแผน2เนี่ยก็สามารถสร้างกำไรได้ดี ผมก็เลยตัดสินใจส่งเงินเข้าไปลงทุนเรียบร้อยแล้วนะครับจำนวน 1,000 ดอลลาร์ในแผนที่2เนี่ยส่งมาหลายเดือนแล้วนะครับ แล้วก็พบว่าเขาก็จ่ายดีต่อเนื่องมาเรื่อยๆนะครับ เป็นทางเลือกที่ดีมากๆเลยนะครับ คราวนี้ก็มีสิ่งหนึ่งนะครับ คือถ้าเพื่อนมีเงินลงทุนถึง 1,000 ดอลลาร์ขึ้นไปเนี่ย เพื่อนๆไม่จำเป็นจะต้องส่งเงินลงทุนเข้าไปในแผน1แล้วนะครับ เพราะว่ามันเป็นแผนที่หวานเย็นมากๆนะครับ แต่ว่าเขาก็เปิดรับให้เราลงทุนเหมือนกันนะครับเนี่ยเท่าไหร่ก็ได้นะครับ ดังนั้นถ้าใครมีเงิน 1,000 ดอลลาร์เนี่ยจะฉลาดกว่า ถ้าเราส่งไปลงทุนในแผนที่สูงกว่านะครับ อันนี้เพื่อนพอจะเข้าใจเนาะว่าถ้าเงินลงทุนเราถึงขั้นต่ำให้กระโดดไปลงในแผนต่อไปทันทีนะครับ คราวนี้นอกจากแผน 2 แล้วเนี่ย ก็มีแผน 3 กับแผน 4 นะครับมาวิเคราะห์กันนิดหนึ่งนะครับสำหรับแผน 3 เนี่ยกำไรต่อวันมันจะสูงขึ้นมากเลยนะครับ อยู่ที่ 3.2% ต่อวันนะครับแล้วเทอมการลงทุนก็สั้นลงด้วย เหลือ 66 วันทำการนะครับ Business Day ก็แปลว่าแผนที่ 3 เนี่ยมันเป็น rate ที่เร้าใจมากๆเลยนะครับ โดยกำไรรวมเพื่อนๆก็จะได้ 211.2% ใน 66 วันทำการนะครับ หักทุน 100% ออกนะครับ เพราะทุกแผนไม่รวมต้นนะครับ ก็จะเป็น 111% ใน 66 วันนะครับ ตกกำไรเฉลี่ยต่อวันเนี่ยอยู่ที่ 1.68% ซึ่งผมมองว่า 1.68% ต่อวันเนี่ยเป็น rate ที่ค่อนข้างสูงนะครับ แต่มันไม่ได้สูงมากนะครับ มันค่อนข้างสูง แต่สิ่งหนึ่งที่ผมสังเกตเห็นก็คือ ยอดเงินลงทุนขั้นต่ำเนี่ยมันสูงอยู่ที่ 5,000 US ดอลลาร์ขึ้นไปนะครับ มันก็เป็นส่วนหนึ่งที่ผมคิดว่าแผน 3 เนี่ยมันจะเป็นแผนที่ผลตอบแทนมันไม่เบานะครับ แล้วถ้าคนที่จะเล่นเนี่ยก็ต้องเป็นคนที่มีเงินก้อนใหญ่ด้วย ถึงจะเล่นในแผน 3 ได้นะครับ และถ้ามีคนจำนวนมากเนี่ยมาลงทุนในแผน 3 กันเยอะๆนะครับ จะหมายความว่า Lightning Asset เนี่ยมันจะหมดความเป็น sleeper ในทันทีนะครับ ซึ่งโดยส่วนตัวผมเชื่อว่ายังไม่มีใครนะครับส่งเงินเข้าไปลงทุนในแผนที่ 3 เลย นักลงทุนส่วนใหญ่จะเล่นลงทุนอยู่ในแค่แผนแรกเท่านั้นนะครับ แล้วมีบางคนเนี่ยส่งไปลงทุนในแผนที่ 2 ซึ่งปัจจุบันจ่ายดีไม่มีปัญหานะครับ ผมเลยมองว่าการเล่นลงทุนใน 2 แผนบนเนี่ยเป็นการจ่ายผลตอบแทนที่ดีและไม่มีปัญหานะครับ แม้แผน 3 จะได้เยอะกว่าก็ตามแต่ลงทุนเริ่มต้นนะครับสูงถึง 5,000 ดอลลาร์ ซึ่งหมายความว่า ท่านเพื่อนจะลงทุนในแผน 3 นะครับ เพื่อนส่งเงินเข้าไปเนี่ย 5,000 ดอลลาร์นะครับ แล้วได้ rate 3.2% ต่อวัน หมายความว่าเพื่อนจะได้ earning วันละ 160 ดอลลาร์เลยนะครับ ซึ่งเขาจะต้องจ่ายให้คนที่ลงทุนก้อนใหญ่เนี่ย มันค่อนข้างจะสุ่มเสี่ยงนะครับในการเอาเงินก้อนใหญ่ไปเสี่ยงในแผน 3 แต่ถามว่าแผน 3 พอจะเล่นได้ไหม มันก็อาจจะเล่นได้นะครับ แต่ว่าผมก็จะไม่แนะนำนะครับ ผมแนะนำว่า 1,000 ดอลลาร์ใส่ในแผน 2 เนี่ยเป็นอะไรที่น่าจะ play safe ที่สุดแล้วสำหรับเว็บไซต์ลักษณะนี้ อ่ะต่อไปเราจะมาดูแผนที่ 4 กันนะครับ ซึ่งคือแผนสูงสุดของที่นี่ ผลตอบแทนรวมจะอยู่ที่ 131% นะครับถ้าเป็นกำไรสุทธิก็คือ 131% ใน 33 วันทำการเท่านั้นเองนะครับ คือเทอมการลงทุนสั้นมากเลย และได้รับผลตอบแทนสูงมากด้วยนะครับ คือได้อยู่ที่วันละ 7% เลยนะครับคราวนี้ดูนิดหนึ่งนะ ยอดเงินลงทุนขั้นต่ำอยู่ที่ 100,000 US ดอลลาร์ขึ้นไป ตรงนี้แหละครับที่ผมจะบอกให้เพื่อนระมัดระวังนะครับ แผนเนี่ยผมกล้าบอกเลยว่าเป็นกับดักอย่างแน่นอนนะครับ ถ้าใครมีเงิน 100,000 ดอลลาร์อย่ากล้าคิดที่จะส่งไปเล่นเด็ดขาดเลยนะครับ เพราะมันจะมีแนวโน้มมากเลยที่เพื่อนจะเป็นเป้านะครับ ให้เขา selective scam นะครับ อันนี้บอกไปเลยตามตรงนะครับ แบบไม่โลกสวยนะครับ 100,000 ดอลลาร์เนี่ย ถ้าเพื่อนได้ 7% ต่อวันเนี่ย เพื่อนได้กำไรวันละเท่าไหร่ ได้อยู่ที่วันละ 7,000 ดอลลาร์ถูกไหม 7,000 ดอลลาร์นี่มันประมาณ 200,000 กว่าบาทเลยนะครับ ถ้าเพื่อนจะถอนเงินออกจากเว็บไซต์ HYIP เนี่ยวันละ 200,000 กว่าบาทเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เป็นไปได้หรือไม่นะครับ ผมกล้าบอกเลยว่ามันไม่มีทางเป็นไปได้ และไม่มีทางจ่ายจริงได้ด้วยนะครับ แผนที่4เนี่ยแผนเนี่ยมีโอกาสที่จะเป็นแผนกับดักนะครับ ก็คือใครที่มาเล่นลงทุนก็จะถูกเรียกว่าเป็น donor นั่นเอง donor ก็หมายความว่าคนที่เป็นมือใหม่ในวงการ HYIP ที่ยังไม่รู้อะไรดีนะครับ แต่กลับมีเงินเยอะนะครับ ส่งเงินก้อนใหญ่ไปเล่นในแผนพวกนี้ ส่วนมากเงินของคนที่ส่งเงินไปในแผนพวกนี้เนี่ยเขามักจะเรียกก็เป็นผู้บริจาคหรือ donor นะครับ เงินจะถูกแจกจ่ายไปในโปรเจกต์แล้วก็เอาไปจ่ายผลตอบแทนให้คนอื่นทำให้โปรเจกต์เนี่ยสามารถ run ได้ดีและ run ได้ยาวนะครับ แล้วคนที่ถูกโกงก็จะเป็นเพียงคุณคนเดียว ที่ใส่เงินจำนวนแสนดอลลาร์เข้าไปนะครับเรียกได้ว่าเป็นแผนกับดักนะครับ เล่นแล้วจะเสี่ยงมากนะครับ ไม่ได้เงินคืนนะครับ ส่วนการลงทุนในแผนที่ผมมองว่าค่อนข้างจะเหมาะสมนะครับ มันจะอยู่ที่แผนที่ 2 ครับ เนื่องจากว่าลงทุนเริ่มต้น 1,000 ดอลลาร์นะครับ ให้เพื่อนได้กำไร 1.5% มันจะตกวันละ 15 ดอลลาร์เท่านั้นเอง เขาจ่ายจริงแน่นอนนะครับ อันนี้ผมเล่นอยู่นะครับ confirm ว่าเขาสามารถจ่ายได้จริง แบบไม่มีปัญหานะครับ rate มันสูงกว่าแผน 1 ก็จริง แต่ว่ามันยังค่อนข้างหวานเย็น และผมคิดว่าเขาสามารถจ่ายได้ น่าจะเป็นแผนที่ดีที่สุดแล้วนะครับ ถ้าในเพื่อนคิดจะเลือกเล่น ส่วนแผนที่3เนี่ย โดยส่วนตัวมุมมองผมคิดว่ามันมีความเป็นไปได้อยู่ที่เขาจะจ่ายจริงครับ แต่ในเพื่อนจะเสี่ยงมาก เพราะว่าต้องใช้เงินลงทุนถึง 5,000 ดอลลาร์ แล้วมันก็มีโอกาสเป็นเป้าสายตาให้กับเพื่อนๆส่วนใหญ่หรือทางแอดมินเหมือนกันนะครับ เราคงไม่อยากจะตกเป็นเป้านะครับในการใช้เงิน 5,000 ดอลลาร์ไปเล่นหนักๆในแผนลักษณะนี้นะครับ ผมว่าทำตัว low profile เอาไว้ แล้วหลีกเลี่ยงแผนที่ 3 ดีกว่านะครับ ดังนั้นการลงทุนในโปรเจกต์นี้เนี่ยถ้าเพื่อนมีเงินทุนตั้งแต่ 1,000 ดอลลาร์ขึ้นไป ผมแนะนำให้เล่นแผนที่ 2 นะครับ เป็นแผนที่กำลังดีเลย ในแง่ของการจ่ายผลตอบแทนใน rate ที่ไม่สูงเกินไป แล้วก็ไม่ต่ำเกินไป ส่วนถ้าใครเนี่ยทุนน้อยกว่า 1,000 ดอลลาร์เนี่ยจะมาเล่นแผนที่ 1 เนี่ย ผมว่ามันก็หวานเย็นเกินไปอยู่ดีครับ เพราะว่า 0.6% เนี่ยนะเพื่อนๆ กว่าเพื่อนๆจะคืนทุนเนี่ยมันกี่วันรู้ไหมครับ มันประมาณ 167 วันนะครับ 167 business day ด้วยนะครับ เป็นวันทำการนะครับ กว่าจะถอนเงินได้ 100%นี่คือรอนานมากนะครับ เป็นครึ่งครึ่งค่อนปีครับแต่ถ้านับเป็นวันปฏิทินจริงๆนะครับ ที่มันมีเสาร์อาทิตย์ด้วยเนี่ย มันจะยาวถึง 233 วันเลยนะครับ มันเป็นระยะเวลาคืนทุนที่นานมากๆเลยนะครับ ผมก็คิดว่ามันหวานเย็นเกินนะ ถ้าจะเล่นด้วยเงินที่น้อยกว่า1,000ดอลลาร์ในแผนที่1เนี่ย ผมว่าอย่าดีกว่า สู้เพิ่มเงินให้มันประมาณสัก1,000ดอลลาร์นะครับ มาเล่นแผน 2 น่าจะกำลังดีนะครับ ถ้าเพื่อนๆเล่นลงทุน 1,000 ดอลลาร์ในแผนที่2เนี่ย เพื่อนๆจะไปถึง break even point นะครับ อยู่ที่ประมาณ 67 business day นะครับ ก็คือ 67 วันทำการ หรือเทียบเท่ากับประมาณ 94 วันนะครับ ก็จะประมาณ 3 เดือนกว่าๆ เพื่อนๆก็จะไปถึง BEP แล้วหลังจากนั้นก็สามารถถอนกำไรต่อไปได้เรื่อยๆนะครับ ก็เป็นแผนที่ผมว่าน่าจะโอเค ส่วนแผน 3 นะครับการจ่ายถือว่าหนักมากนะครับ ได้วันละ 3.2%ระยะเวลาคืนทุนหรือ BEP มันจะอยู่ที่ 32 วันทำการนะครับ หรือประมาณ 45 วันก็คือมันจะคืนทุนสั้นนะครับ แต่ต้องลงทุนด้วยเงินจำนวนที่มันสูงยิ่งขึ้น โดยสรุปนะครับ แผนการจ่ายผลตอบแทนของ LIGHTASSETS มี 4 แผนการลงทุนด้วยกัน แต่เรทการจ่ายผลตอบแทนเนี่ยมันแตกต่างกันมากมายมหาศาลนะครับ บางแผนจ่ายน้อยเกินไปคือหวานเย็นมากอย่างเช่นแผนที่ 1 หรือแผนที่ 2 ซึ่งมันจ่ายกำลังดีก็ตามนะครับ น่าจะเป็นแผนที่พอเล่นได้ กับแผนที่ 3 ที่มันจ่ายค่อนข้างเยอะนะครับ ก็อาจจะต้องระมัดระวัง ส่วนแผนที่ 4 ถือว่าเป็นกับดักนะครับ โดยสรุปมันจะเป็นประมาณนี้ ขอให้เพื่อนเลือกเล่นและจัดสรรเงินที่สามารถรับความเสี่ยงได้นะครับ โดยส่วนตัวผมเลือกแผนที่ 2 นะครับ 1,000 ดอลลาร์เป็นจำนวนเงินที่กำลังดีนะครับ ก็คือขั้นต่ำสำหรับการเริ่มต้นที่นี่ครับสำหรับช่องทางการลงทุนของที่นี่เนี่ยก็มีทั้งธนาคารออนไลน์อย่าง Perfect Money แล้วก็ crypto currency นะครับ มีให้เลือกถึง 4 สกุล Bitcoin Litecoin Ethereum แล้วก็ Dogecoin นะครับ ซึ่งเพื่อนๆสามารถลงทุนเนี่ยโดยระบุยอดเงินเป็นหน่วยของ US ดอลลาร์นะครับ มันจะต้องมีการแลกเปลี่ยนภายในแพลตฟอร์มด้วยนะครับ เป็นหน่วยของดอลลาร์ ต้องรับความเสี่ยงในความผันผวนให้ได้ด้วยนะครับแล้วก็ล่าสุดเขามีสกุลใหม่ที่เป็น stablecoin นะครับ USDT TRC20 ให้เพื่อนๆสามารถเลือกเล่นลงทุนได้ด้วยนะครับ ซึ่งก็เป็นช่องทางทั้งหมดตอนนี้นะครับ 6 ช่องทางด้วยกันสำหรับการจ่ายเงินตอนถอนเนี่ยส่วนใหญ่นะครับเขาจะจ่ายออกมาเนี่ยภายใน 12 ชั่วโมงทำการนะครับ ก็รอนิดนึงเงินก็เข้านะครับ แต่ว่าปกติผมถอนเงินก้อนเล็กผ่าน Perfect Money เนี่ยเขาจ่ายแบบ instant เลยนะครับ เงินก็จะเข้าทันที มันก็น่าจะขึ้นอยู่กับช่องทางที่ได้เพื่อนถอนเงินด้วยครับสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการเข้ามาหาข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยผมก็มีลิงก์อยู่ที่ใต้วิดีโอนะครับ เพื่อนๆก็สามารถสมัครได้นะครับ โดยการกดคลิกไปที่ปุ่ม Open Account ปุ่มนี้ครับ จากนั้นก็มากรอกข้อมูลให้เรียบร้อยนะครับ โดยอันบน Full Name จะเป็นชื่อครับ ถัดมา Username ก็เป็นชื่อผู้ใช้ตั้งให้ไม่ซ้ำกับใครนะครับ ส่วน Password ตรงนี้ก็เป็นรหัสผ่านนะครับ กรอก 2 ครั้งให้เหมือนกัน รวมไปถึงอีเมลครับ กรอก 2 ข้างให้เหมือนกัน ส่วนทางฝั่งขวาเนี่ยจะมี Secret Question Secret Answer เนี่ยผมข้ามไปนะครับ ไม่ได้กรอกอะไร แล้วด้านล่างตรงนี้ก็จะมีช่องทางการถอนเงิน เป็นเลขที่กระเป๋ารับเงินนะครับ ก็เอามากรอกให้ตรงกับช่องทางที่เราต้องการลงทุนได้เลย กรอกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ กดติ๊กที่บล็อกสี่เหลี่ยม แล้วก็คลิกที่ปุ่ม Register Now สีดำครับ การสมัครก็เสร็จสิ้นเรียบร้อย เดี๋ยวคราวนี้มาดูหน้าการใช้งานกันสักนิดหนึ่งนะครับ ซึ่งปุ่มการใช้งานหลักๆเนี่ยมันจะมีปุ่มฝากเงินกับถอนเงินเนี่ย ซึ่งฝากเงินก็คือ make deposit นะครับ ถอนเงินก็คือปุ่ม withdraw fund นะครับ ส่วนการตั้งค่าเลขที่กระเป๋าต่างๆเนี่ยเพื่อนๆสามารถมาตั้งเพิ่มเติมได้ตรงคำสั่ง account setting มันก็จะมีรายละเอียดให้เรากรอกเลขที่กระเป๋านะครับ ซึ่งเลขที่ตรงนี้เนี่ยเมื่อกรอกไปแล้วมันจะแก้ไขไม่ได้นะครับ ก่อนจะกรอกก็ตรวจทานตัวอักษรให้ดีซะก่อนนะครับ ถ้าต้องการแก้ไขขึ้นมาอาจจะเรื่องใหญ่นิดนึง ต้องอีเมลหาทางแอดมินนะครับ พอกรอกเสร็จเรียบร้อยก็กดคลิกปุ่ม Change Account Data ได้เลย เอาละครับ ต่อไปเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนมาดูยอดเงินลงทุนของผมครับ มาที่หน้า Deposit List เนี่ย ก็จะเห็นแล้วนะครับว่าผมใส่เงินเข้าไปให้ดูแล้วจำนวน 1,000 US ดอลลาร์นะครับ ใส่ไปช่วงประมาณ 2 เดือนกว่าๆที่แล้วเนี่ย จ่ายผลตอบแทนดีมากนะครับ วันละ 1.5% ผมเล่นในแผน 2 นะครับ ผมก็ใส่ขั้นต่ำพอดีเนาะ 1,000 ดอลลาร์ ได้ 1.5% นะครับ ในเทอมยาว 132 Business Day ผมก็ถอนกำไรสบายๆไปเรื่อยๆทุกวันนะครับ วันละ 15 ดอลลาร์นั่นเองนะครับ โดยตอนนี้เนี่ยผมก็ถอนกำไรเนี่ยออกมาได้เนี่ยเกือบจะถึง BEP แล้วด้วยนะครับ เนี่ยที่เพื่อนจะเห็น total withdraw ของผมเนี่ยถอนเงินออกมาแล้วทั้งหมดนะครับ 814 ดอลลาร์นะครับ ก็อีกไม่นานผมก็จะคืนทุนแล้วครับ ก็สามารถเล่นสร้างกำไรได้เรื่อยๆ ผมคิดว่าถ้าผมคืนทุน 1,000 ดอลลาร์แล้วเนี่ยผมอาจจะเอา 1,000 ดอลลาร์เนี่ยกลับไปลงทุนต่ออีกทีนะครับ ก็จะได้วนลงทุนไปเรื่อยๆในช่วงนี้นะครับ ก็น่าจะสร้างผลตอบแทนได้ดีครับอ่ะคราวนี้ถ้าใครต้องการจะฝากเงินเข้ามาลงทุน ก็อย่าลืมนะครับ ตัวนี้ก็เป็นเว็บไซต์ที่มีความเสี่ยงต่ำแล้วก็มีโอกาสจ่ายได้ยาว แต่ยังไงเพื่อนๆก็ต้องใช้เงินที่รับความเสี่ยงได้อยู่ดีนะครับ เพราะว่ามันก็คือเว็บไซต์สาย HYIP นั่นแหละครับอ่ะคราวนี้จะเริ่มต้นเนี่ยก็มากดที่ปุ่ม make deposit ได้เลยนะครับ ด้านล่างนี้ก็ได้นะ กดคลิกเข้าไปเลยครับ ก็มาเลือกแผนการลงทุนที่ต้องการนะครับ โดยกดติ๊กถูกตรงเครื่องหมายสี่เหลี่ยมในบล็อกเนี่ยสมมุติว่าเลือกแผน 2 เหมือนผมนะครับ แผน B 1.5% ต่อวัน ก็มาใส่ยอดเงินลงทุนข้างล่างนะครับ1,000 US ดอลลาร์อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ใส่เป็นหน่วยของดอลลาร์ แล้วก็มากดเลือกช่องทางที่เราต้องการลงทุนแบบนี้นะครับสมมุติว่าจะลงทุนด้วย Tether USDT นะครับ กดเลือกแล้วก็คลิกปุ่ม Spend Now มันก็จะมีหน้าให้เราฝากเงินปรากฏขึ้นมาแบบนี้นะครับ ผมก็คิดว่าเพื่อนๆหลายคนน่าจะส่งเงินกันเป็นอยู่แล้วเนาะ ก็ส่งเข้าไปลงทุนให้เรียบร้อย ยอดเงินก็จะปรากฏขึ้นมาตามปกตินะครับ เอาละครับ ต่อไปเดี๋ยวผมก็จะมาถอนเงินให้เพื่อนๆรับชมกันนะครับ ผมก็มี earning เข้ามาแล้วบางส่วนด้วยนะครับอ่ะสำหรับการถอนเงินนะครับ สามารถทำได้ตรงกดปุ่ม withdraw fund ปุ่มนี้นะครับงั้นเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูเนาะ ผมก็มียอดเงินคงเหลืออยู่นะครับ อยู่ที่ 30 US ดอลลาร์ที่เป็น perfect money นะครับ กดเลือกตรงนี้ก่อนนะครับ ตรงวงกลมเนี่ย แล้วก็มาคีย์30 ดอลลาร์ที่ด้านล่างครับ แล้วก็คลิกปุ่ม request เพื่อเป็นการยืนยันการถอน แล้วก็กด confirm อีกครั้งหนึ่งครับ หลังจากกดปุ่มถอนเงินปุ๊บเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นว่าเงินเข้าทันทีเลยนะครับ มี batch number ปรากฏขึ้นมาแบบนี้นะครับ แล้วก็มีอีเมลจาก Perfect Money ส่งมาแล้วนะ 30 ดอลลาร์จ่ายเข้ามาทันทีแบบความเร็วแสงเลยนะครับ ในบางครั้งเนี่ยเวลาถอนมันอาจจะไม่มี batch ขึ้นมานะครับ แล้วเงินจะยังไม่เข้า ก็ขอให้เพื่อนรอไปก่อนนะครับ ประมาณ 12 ชั่วโมงทำการ เงินก็จะเข้าตามปกติไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ผมก็หวังว่าในช่วงที่ตลาดไม่แน่นอนแบบนี้เนี่ยเพื่อนๆก็จะสามารถกระจายความเสี่ยงไปสร้างกำไรในเว็บที่จ่ายผลตอบแทนแบบมั่นคงสูงได้อย่างเว็บนี้นะครับ ซึ่งก็คือ LIGHT ASSETS หรือจะไปเล่นในกลุ่ม Non HYIP ก็ได้นะครับ ก็จะมีอย่าง City Build Trade Solid Trade Bank Uncharted Wealth พวกนี้ก็มั่นคงทุกตัวนะครับ ก็สามารถเล่นสร้างกำไรได้นะครับ ในจำนวนเงินที่เพื่อนสามารถรับความเสี่ยงไหว ซึ่งในกลุ่มเนี้ยมันก็สร้างกำไรให้ผมมาแล้วหลายปีนะครับ ซึ่งก็เป็นกำไรที่หอมหวานมาโดยตลอดเลยแล้วก็เพื่อไม่ให้พลาดคลิปจากผมนะครับ อย่าลืมกด Subscribe Channel ผมด้วยครับ PIGGYTHINGS ของหมูหมูนะครับ ผมยังมี Telegram Channel Facebook Fanpage มาให้เพื่อนติดตามนะครับ ไปติดตามให้ครบทุกช่องทางครับ เพื่อจะได้รับทราบข่าวสารอย่างทันท่วงทีสำหรับวันนี้ขออัปเดตแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับ LIGHT ASSETS ครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า ขอบคุณครับ สวัสดีครับ